พี่น้องพี่น้องนี่โตนี้งามเลยพี่น้องปดมีอุปก่อนก็มีแสดงว่าเก็บมันนี้และวันอื่นเทามาเก็บอีกก็ได้อยู่การทักทายสบายดีพบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับเส่าดาวน้อยคือเก่า ืัอน,นี้กะสิาพาไปหาอยู่หากินีได้พี่น้องเลยพูดแหละชื้นดงพูดแหละไปสิไปหาเบิ้งเห็ดขาวเห็ดบดเนาะนะนะดาวขวาวชิไปหาลองเบิ้งเอ็กซิมีหรือบบมี่ดอกปลาพี่น้องไปลุ้นไปเบิ้งน้ำกันมีหรือบบมีก็ไปเบิ้งน้ำกันเลยเก้าคือดืม่มมาตู้เพื่อเก้าเพื่อสิไปน้าพอแต่เจ้ากระตาลงเฮินกะมาท่าราได้นี่พัตูป้ป ไปซิเลอก็ไปนั่มเท้าตูบพ้นตอนนี้ก็ห้ากับมอดบ่อนหาแล้วพี่น้องหอดเล่าแล้วได้เดี๋ยวห้าไปหาเลาะเบิงบ้งวันนี้มาซิมีเฮ็ดอยู่บ่หาแถวโตแถวนะคือเก้าออกและวอดแล้วบัดนนี้หาแถวโตแถวนี้แหละแถวเดินนี้แหละ เออพี่น้องหากําลังอ้อนี่นะอุยเ,เ,เห็ดยังบ่ทันใหญ่ดนี่ดนี่นะยังบ่เป็นเอาซ้ําเอเ็นแล้วบนเ็ดหาก็อ้อ นี่ตัวนี้ละใหายได้พี่น้อยนี่ตัวนี้จะเป็นเอาแล้วนี่กำลังอ้อนีนะกำลังเป็นกระตุ้งกระตานี่ตัวนี้ยังน้อยอยู่ปะไว้เดี๋ยวมื่อหน้าทามาเบางนีก ตัวนี้กับพี่น้องเอ้ยนี่นะยังบนยิ่งเมื่ออื่นบันจะคืออยุกโตนี้กับพี่น้องเอ้ยนี่นะเฮ็ดฮะก็โอ้นี่ต่ตัวบใหญ่องนะลู ดาวมาไหวพอดพี่น้อยคือดาวมันอ้อเลยหึงะนะนี่ว็าอ้อแต่ว่านนี่ฉันเดาะอันนี้ปลากระเลิมอ้อยังบ่เป็นเอาซ้ำแล้วแล้วสิอย่าดาวกันไปไปหาเลาะบางมดมาอีกบางทีมันมีตัวอ้อก้อนตัวใหญ่นะอันนี้ปลาไว้ก้อนอื่นอย่างว่าเบิ่งมาอีกตัวนี้ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้อ้อแต่ว่านนี่ไอ้สองดอก เลาะแถวกลางเดินนี่แล้บอลหาก็เลาะแถวโตกลางเดินเอ่อตามโตไม่ซี่เฮ็ดก็ได้ตัวนี้ก็มีอยู่พี่น้อยนี่ตัวนี้เอาได้พอนี้พอดีแกงตัวนี้นะตัวน้อยก็มีอยู่ตัวหางกระเตกอะเอาหาเลอะตัวใหญ่นี่แหละตัวที่แกงได้ เฮ็ดห่างก็เริ่มออพี่น้องเอ้ยห่ากระแตะตาอืมพี่น้องต่อเนี้นะมึงนุ๊ป้างามอะไรพี่น้องเอ้ยโอ้หืมดมพลตะตุ๊อุเฮ็ดอยู่นี่วะตุกบ่ตุกบ่เฮ็ดเท่าปจักพี่น้องเอ้ย นี่โตไหมได้เพิ่นโดมนะอือบ่อเห็ดเธอบ่อตุบ <laughs> ม,มาตุ๊บกับมาน้ำยันนี่ได้สามดอกอือตุย้ยงามาค่ะก็เลยพี่น้อยแต่มันยั่งบหไงน,นะนี่ อะไปต่อพี่น้องมันยังโมเป็นเอามันยังน้อยอยู่ไปหาเลาะบางอีตอนนี้ก็มีเยอะกว่าพี่น้องเลยหมดลายได้ต่อและดอกชองดอกไปนี่แหละเห็ดกำลังอ้อให้เนาะมันยังโมย่ายนะตัวที่ออกก่อนก็ไม่อยู่มันน้อย มีแต่เมื่ออื่นพอแล้วเอามาจอบใหม่เฮ็ดกำลังอ้อกำลังแตะตปาปาพี่น้องพี่น้องนี่ัวน,นี้งามเลยพี่น้องปาอันนี้แต่เมืว่อวานนี่เนาะอ่อนอนนะ พูกหากระอ้อ,อก,ก็มีพี่น้องกันะนะนี่โอ้ตัวหากระอ้อ,อก,ก็มีน,นี่นะอ้อแต่เมื่อวานนี่ได้นน่ตอนนี้พอดีเก่งแสดงว่าเมื่ออื่นเ้ามากก็ยังได้อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าผู้หากระอ้อ,อก,ก็มีผู้อ้อก่อนก็มีแสดงว่าเก็บมื่อวนนี้แลยเมื่ออื่นเ้ามาเก็บอีกก็ได้อยู่ เอากระเลือเอาตัวมันเอาเป็นนี่แหละสิถ้าน้อยกระจงไว้เดี๋ยวมาอื่นทำมาอีกน,นี่เห็ดแต่เห็ดง,งามๆพอดีแก่งพี่น้องเอ้ยปะไปหาเลาะต่ออีกเลาะแถวตวไม้แถวนี้แหละ ่าแถวโตไม่ซี่คือ,อเก้าเฮาโลแถวไฮนะทูแล้วพี่น้องแถวโตเท่นี้มาดี้ฮาสีเฮาเาบิ่งทางในพุ้นทางป่าตะ่อนเฮาเฮาเาก่อนเนี่ยเอาไปเบิ่งทางนั้นบันนี้ <c oughs> สิมี้ยู่บอรืเลยนดได้ได้ออื ไม่ยุไม่ยู่เออ,อ,อตัวนี้เอาแต่วานนี่แน่นอะหวานใหญ่เล้วเืินแ,แต่เก้านะมันออนไลน์เนาะคือปกตินะดาวมานะแถวนี้นาสิเต้มหมดเลยอะเพราะว่าแถวนี้นเป็นหอนเห็ดเหมือนเด้อันนี้มันหาก็เริ่มอ่ะมันยังบ่ออไลน์ถ้ามันออลายเลยเนี่ยกระตาเที่เอาันานี้น้อยพอด จนได้หาบมือพูดแหละเอาหลายอะไรได้แค่เห็ดบดอ่อนะนี่กำลังออกพี่น้องเอ้ยกำลังงามบาท,ทางหน้ามัก็มีพี่เนองพูดไปเก็บมาพ่นมาเนี่ย กำลังอ้อกัมมี่ผู้ออแต่ว่านในกัมมี่นี่น้อยอยู่กัมมี่นี่ก็ได้ เนี่เก็บไปเก็บมากก็ได้หลายเติบไปได้พี่น้อยนี่สพอแก่งแล้วได้ป่ะไปต่อพี่น้องเก็บไปเก็บมาเฮ็ดห้าก็ได้แต่ซ้ำนี้เลยพี่น้อยนี่พอแก่งอยู่ มันแม่นได้ลงได้หลายไปเลยเด้อพอแต่พ่อแกงเพราะว่ามันยังน้อยหลายฮั่นนะดาวก็เลยปะเดี๋ยวมื้ออื่นจักมาเก็บมอีกเอาแต่ตัวมันใหญ่นนี้ยังน้อยบ่เป็นเอาก็หลายเาก็เก็บได้แต่ชนี้แหละตัวมันใหญ่ด้ั่นนะะมื้อวันนี้นะพี่น้อแต่ชนี้แหละมื้อนี้ก็ได้เาก็มือเดี๋ยวมื้ออื่นเฮามามอีก